ยายวีเป็นคนดังนะทุกคนมันล่มทุกคนหาแนวมาข้างทุกคน สต๊าดิสบ๊าดิสบายดิพอแม็กกี้นอนสบ๊าดิปรกตูทุกคนนะสบ๊าดิทะเลมีสาวไทยก็ที่มันเจ๊งน้ำไมะทุกคนกำลังสาวไทยกันกำลังต้มเนาะดังไฟต้มแล้วและสาวไทยก็อันไปอาบน้ำมานะทุกคนที่ว่าไปหาหน้ามมาสาวไทยอันหอนเนาะกวัดเด็ดเลยกะเด่นเหงทุกคนไปปีนต้นน้ำทั้งขั้นไข่อันน้ำสาวไทยก็เลยไปอาบน้ำอาบน้ำมาแล้วกะ สิไปไตลาดนะทุกคนตอนนี้สาวไทยกำลังสิปตลาดเพื่อไปซื้อแนวแกงหน่อไม้เนาะแต่ตอนไปสาวผูไทยอยันไม่ได้ถ่ายเห็นเลยทุกคนสาวผูไทยกับใส่นเดียวแต่ตลาดนะเฝ้าไปเฝ้ามาเนาะตอนนี้สาวไทยได้ต้มต้มหน่อไม้มมพดบุยบุยอยู่ทุกคนเลยพอดีและสาวผูไทยอังมาไตตลาดกะสิมาแกงหน่อไม้เนาะทุกคนเมนูของฮานี้ก็คือแกงหน,นะน่อไม้เนาะเท่าไปเบิ่มองหน่อไม้เขาก่อนและสาวไทยกับจังสิไปอัน ตลาดให้แม่เข้าอันมอนไม้ให้เนาะและ้วสาวใจกันไปซื้อแนวมะเมือกีนะไม่อาบน้ำแล้วทุกคนซ่โหูนี่นะเพราะว่ามันฮอนตอนไปหาเนไม้นะพันค่ายพร้อมผ,ผมก็ยังมีเฮงคนนะึงตรงน,นไม้มอเนไม้มไมเท้าให้เบิรงนะทุกคนนี่มอนไม้เฮาพดบุยๆทุกคน ตอนนี้เราก็ so Godzilla, the the my my milk, ัต้มน้ำไม้ไว้ทุกคนสาวผู้ชายกัขอตัวไปตลาดเพราเนาะมาไปตลาดหลังซื้อไม้คนเบิ่งหรอสาวผู้ชายซื้อยังมาเนี่ยนะทุกคนไปตลาดกันเด้อทุกคนตอนนี้สาวผู้ชายก็มาไปตลาดสินค้าเนาะไปซื้ออันพอมาแข่งน้ำไม้ก็มีทักค้าลยกะเพชรเข้าไปแข่งทักค้าก็เพชรเลยวกะพักโบกนะทุกคนสาวผู้ชายซื้อมาตอนนี้กล่เงนึงเขา มาถึงคำเต็มเครื่องแกงหน้าไม้ทุกคนเสาไทยคือมาโบกมงแต่การมีเทดมีพักคระนะพี่แกงเช่นนี้เนาะทำอะไรก็ชิมต็มเครื่องแกงหน้าไม้เชก่อนเนาะหน้าไม้ห่อก็ต้มสุกแล้วทุกคนมอนถ่นดำเนาะเราต้มเสียนฟืนยึดตะล้างใบตองแก๊สมาเนี้ยนะ แล้วก็มีกระดูกหมุนอะมันนะทุกคนสาววิทย์ซื้อมาเต้าบ้าซื้อมาหลายเก่งซื่งเก่งนะมันกระดูกหมุนลมแห้งอะไรทุกคนดูที่นะั่ วทุกคนนี่มาบอกกับเฮียดนะชว่วยใส่แกงได้ไหมน้องนี่ตีนเค้งตำข้าวเบื่อกันต่อนะทุกคนตำข้าวเบื่อใส่แกงหน่อไม้เนาะเดี๋ยวเราไปตำข้าวเบื่อกันก่อนนะทุกคน ลมแห้งหรือทุกคนแตก Terima kasih telah <laughs> menonton! ตอนนี้เสาไทยกะค้ามงมอโนไมน์นี่นะทุกคนค้างมอพุทและสาวไทยจะเอาหูงล่มเนาะมันล่มทุกคนเสาไทยจะปิดประตูเพราะว่าล่มอุ้ยอุอ้ยทบบุกคนท่าปิดกันมันสิพตเพสไปเนาะมันสิพดอันเตลไฟนะมออสัตีตาาวิตพเทจะเผลอทุกคนเสาไทยจะทิมันี่อันนั้นท่าโดนขาที่ิพย์เนาะ ผักกาดค,คนไทยเอินว่ะชะองเนาะเหลาวาาักกาดข้าวกระชิ่งเนาะซัดเนาะเอาดูโตอ่อนๆนะทุกคน,นตุก๊กแกจะอิงมันเป็ยอดมันเซินอันนี้สาวไทยซื้อในราคาสามสิบบาททุกคน บางคนจะมาแกงเ้๊คเนียบางคนจะมาแกงเจลกขะอาจารยาผู้ใดล่ะถ้าแกงเนี้ยมีเสื้อก้ามันเสียกว่าในส่นมะฮแต่ทายามไ้ยามน้าแกงเสื้อผ้าเนยงมันก็จะเปลี่ยนกันน่ะทุกคนนี่มีคนแกงเจอเกระจับลอไม้นมีตะเหนไม้หางปูเนาะยำอาหากินได้ง่ายได้ทุกคน่อไม้ยำแดงขันยูเล่าได้แต่ว่าคนีไทยาหากินได้ง่ายเนาะ พาอ,อยไทยเขาปู๋หลายมีให้ซื้อในตลาดชาอยุราวเขาแบบอ่งดีบ้บานสาวไทยให้งานย,ยากแล้วจะควต้องปู๋ยละกันงดน้ำต้องงดน้ำเนาะถึงจะได้กินตลอดเลย 谢谢。Thank you. นแกงหน่อไม้เขาเหมือนได้กินขา้าวแล้วก็มีไก่ไก่ดวนเนาะเพราะว่าอันนข้าวอันเจ๊พ่นวายตุจีนนะทุกคนแล้วทุกคนกินขา้าวแกงหน่อไม้ถ่ายมีนมืดซนะเนา กุแม,ม่แม,ม่ม่ไม่อไปกินลับป่ายองหมูแล้วเนาะี่ค่ะนาะบนกับคนเลยล่มนะเพื นั้งซินมเาเดกนก่เข้ามาเดินคนเดินเข้าเดน,นี่กี่แกงวไหมแปบเดียวแกงไม้หาดีเข้าเอฟทาง<ม>ไปเนี่เข้าต้องบุอันอันนี้เลยในหน้าเดี๋มีน้ำย่างไปกระบะมันนอนบอลแห้งบอลเป๊ะไปทางหน้ากันไหะตัดตะแหล่งทางย่างไปทางหน้ากันไหมผม ลมพัด่ไง เอาเป็นตำม,มาหุมั่เพชรหั้งร้อนปี้งองแมนเต่ามาดม 我得往里 กินไม่ยางั้หงงนหร <ừ? S 1> กนินไม่ยา่อืมมมาลงไปเกนิกน Come on,

กสีแหงด้วยไม่บีเห็ดคุณแม่เป็นเ็ดเองแคบแฉบเนื้องโง่ทำไมเนาะเมนมเนื้อหมูวันเนื้อโง่จะแสบวันเนื้อหมูนะาจะกิแนแหง ฮาก็กินข้าวอิ่มไปเรียบร้อยเฮาก็มาห้องเองเนาะ <S <S แล้วก็ที่มาปิดคลิปเพลงเท่านี้เนาะทุกคนคลิปของฮากกับจบ,บ,บเพลงเท่านี้เพราะว่ามื้อนี้ก็ไม่มีเพลาะเนาะออสาวทาาไทยกันมาแกงหน่อไม้กินข้าวซึ่งมันนี่นะกนินกินสร้างว่ากินหลายคนแต่ว่าอันน้องก็กินคนละอย่างเนาะน้องกัอันเพิ้นตามาหุ่กินกับเม่สาวไทยก็กินแงนกงหน่อไม้อันกินกันคนละแบบคนเลย ก็เลยไว้ถ่ายน้องกันเนาะก็เลยยังนั่งกินคนละทางก็ว่ากันเงียบๆอยู่เนาะทุกคนสาผู้ไทยไปหาหนาไม้นาะพูดลําบากเลยทุกคนเยลยคนทางไปก็คือคิดอันที่สาผู้ไทยถ่ายระเบิงเนาะคิดก่อนนะเนาะทุกคนไปก็ไปหาคนเดียวแอเมันบงมีหัวเป็นบงเลยทุกคนด่านสาผู้ไทยด,าด่าในมือนียนะมันเป็นคล้ายๆเป็นพุนะทุกคนเป็นแบบยุม่มๆขึ้นแบบคือเขาเอาข็ปจิ้มประมาณ สิบกว่าหู้อยู่ที่แลทุกคนมันเป็นหมื่นเป็นหมื่นเป็นยังไงนะตอนเว้นๆนะแดงเป็นปามเลยนะทุกคนชาวบุรจนตกเจอว่าอ้าวไปถือนนอ,อ้าวเพราะอ่าน้ำแล้วมันมันถืออันคีมอ่าน้ำแล้วมันเสบๆหกักกระไม่แต่กับเป็นโพสเลยนะทุกคนแต่กับเบิ้งนะนี่คือมีเห็นนะทุกคนเนาะมีพู้ไปถือจะน่าจะไปถือโปงบงชาวบไรีกับรู้เนาะแต่ว่ามาเท่านี้กับคลิปของเทาก็ี้จบเพลงเท่าน,นี้นะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจสาวุญไทยในยเด้อแล้วกะ็ขอบใจทุกๆคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปสาวุญไทยอย่าลืมกดติดตามแล้วกะ็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะทุกคนบ๊ายบายสบายดี